สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายแอร์เคลื่อนที่ Jpx 6000 Btu นะครับ มาส่งมอบให้ลูกค้าด่วนนะครับผม เดี๋ยวยังไงลองดูรีวิวนะครับผมผู้ถ่ายคือช่างวัดนะครับผมนะครับ ก็ณตอนนี้ก็คือเราตัวนี้ 6000 BTU นะพี่นะ แล้วคราวนี้ติดพัดลมแรงสุดนะครับ นะฮะแต่สังเกตดูว่าลมตึงเลยเห็นไหมครับ ลมที่ลมแรงที่สุดนะฮะของแอร์เคลื่อนที่แหละ ไม่มียี่ห้อไหนที่ลมแรงเท่านี้แหละนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตอนนี้เราได้ยินเสียงคือเสียงเหมือนกับเสียงพัดลมที่มันดังใช่ไหมครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อท่อลม เห็นไหมครับนะครับ นะครับ ก็เราก็ปรับให้มันดีๆนิดนึงนะครับพี่นะ
ถ้าวางนี้
เขาจะเริ่มผลิตน้ำขึ้นมานะครับ พอน้ำขึ้นมาปั๊บพอน้ำเนี่ยน้ำจะช่วยละ ช่วยให้ความเย็นมากขึ้นละ คราวนี้เดี๋ยวคุณพี่ไม่ต้องต่อท่อลมทิ้งเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยทำแค่นะตอนนี้ก็คือว่าเดี๋ยวนำชุดตัวครับ ใส่ไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราเอามาแนบไว้ตรงนี้
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำว่า คือถ้าเกิดว่ามันเป็นลักษณะคือมุ้งลวดเนี่ยนะครับ
มีผมมีแผนผ้าม่านหนา
ถ้ามันเป็นมุ้งลวดเนี่ยนะฮะคือผมแนะนำคือว่าคุณพี่อาจจะต้องแกะมุ้งลวดออกมาคืออาจจะต้องทำความสะอาดตรงตัวตะแกรงตรงมุ้งลวดตรงนี้คุณพี่จับไปนิดนึงนะ
พี่จะบอดยังไง ครับผม
ครับ เห็นไหมครับว่ามันเป็นตะแกรงตรงนี้อยู่
ครับ
เพราะงั้นเดี๋ยวเวลามันสกปรกอุ้มเดี๋ยวมันจะระบายไม่ออก
อ๋อครับครับ
นะครับ ถ้าตัดได้ก็ตัด นะครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวขอรบกวนนิดนึงถือกล้องนิด ยาวได้ถึง1 เมตร 1 เมตร 50นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่า สมมุติว่าคุณพี่เอาไป ตั้งที่อื่น แล้วคราวนี้เนี่ยเราต้องการที่จะให้ท่อลมมันยาวมากกว่านี้ นะครับ สามารถซื้อท่อลมมาอีกเส้นหนึ่งแล้วก็เอามาต่อหมุนเกลียวกันได้เลย
อ๋อ
นะครับ
เข้ามาได้เลยใช่ไหม
ใช่เข้ากันได้เลยครับ ก็จะอีกเส้นหนึ่งก็จะเมตร 50ถ้าเกิดว่าต่อเป็น2เส้นมันก็จะเป็นความยาวที่3 เมตร ซึ่ง Jpx สามารถต่อความยาวได้เลยนะรับประกัน ยังคงอยู่นะครับ
ครับ
คือเนื่องด้วยประสิทธิภาพของแรงลมมันแรงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา กับตัวเครื่องใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมนะ คราวนี้ปุ๊บเนี่ย การหมุนก็อย่างนี้ครับ ตรงนี้ถ้าคุณพี่จะดูนะครับ มันจะ สลับหน้ากากได้นะครับ
ใช่ใช่ดู
คราวนี้ปุ๊บเนี่ยเราหมุนท่อเกลียวเข้าไปอย่างนี้ครับ ครับเข้าไปอย่างนี้ครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ หมุนเข้าไปเลย เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราก็เห็นไหมครับ ใส่เข้าไปแค่นี้เอง แล้วคราวนี้เนี่ยท่อลมมันก็จะ ออกแบบนี้ นะครับ ออกแบบนี้ เห็นไหมครับนะ ท่อลมมันออกแบบนี้นะครับ ท่อลมเนี่ยนะครับคุณพี่จะใส่ชุดติดตั้งหน้าต่างก็ได้นะครับถ้าคุณพี่ไม่เอาใส่ชุดติดตั้งหน้าต่างนะเอาแบบง่ายๆนะครับคุณพี่ไม่ต้องยึดอะไรนะ
เจาะเลยไหม
คุณพี่
แต่ถ้ารูมันออก
ใช่
เออผมว่าดีกว่านะ
เราต้องหาอะไรปิดหน่อยนึงต้องหาอะไรยึดนิดนึง นะครับแต่สำคัญคือถ้าไม่เอามุ้งลวดตรงถ้าตรงนี้มุ้งลวดตรงนี้ถ้าเกิดว่า มันไม่เอาออกเนี่ยบางทีมันสกปรกนะมันเกิดการอุดตันไงเราต้องแกะออกมาล้างบ่อยๆแต่ถ้าเราขีดสักนิดนึงก็ได้สักก็ดีนะครับ
ครับ ให้มัน
แต่ถ้ากลัวเสียของพวกเอามุ้งลวดออกแล้วก็ หาเป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดปิดหรือไม่ใช้ตัวติดตั้งหน้าต่าง ติดได้เลยมันจะเข้ากับล็อกมันได้เลยนะครับ มันจะกดล็อกเข้าไปได้เลยแล้วคราวนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันพิเศษยังไงนะครับ ก็คือว่าถ้าคุณพี่นะครับบริเวณที่นอนตรงนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเฉพาะเนี่ย ถ้าเฉพาะ บริเวณ ที่นอนเนี่ยถ้าคุณพี่ลองนั่งดูเลยครับ นั่งดูเป็นไงครับความรู้สึกเป็นไงบ้าง
เหมือนแอร์บ้านเลยนะผมว่าเย็นฉ่ำนะ
นะ เย็นไหม เย็นไหมครับ
ด้วยพื้นที่ของห้องด้วยหรือเปล่า
อันนี้อยู่ด้วยอันนี้ เหมือนกับว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราใช้ในที่โล่ง นะครับ เห็นไหมครับพลิกขึ้นมาหน้ากากเห็นไหมครับแน่น เนื้องานพลาสติกแน่นนะครับ ปุ๊บเราก็คุณพี่ก็จะใส่ครอบตรงนี้เข้าไป เห็นไหมครับใส่ครอบตรงนี้เข้าไป ได้เลย แล้วคุณพี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับซึ่งหมายความว่าคุณพี่เอาใส่เข้าไว้ในเต็นท์
ครับ
นะ พอเอาใส่เข้าไปในเต็นท์ปุ๊บเนี่ยเต็นท์มันก็จะกักเก็บความเย็นครับนะครับ เพราะฉะนั้นบริเวณที่คุณพี่นอนเนี่ยครับ เย็นเจี๊ยบเลย เป็นแอร์บ้านเลยครับข้างในนี้เย็น